นายกไพเจน ควงสื่อลุยชิมชอปถึงสวนมะม่วงเบาสิงหนครอบจังหวัดสงขลาพร้อมส่งเสริมยกระดับเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน เมื่อเร็วๆนี้นายไพเจน มากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานำคณะสื่อมวลชนนำโดยนายเฉลียวคงตุกเจ้าของนามปากกาชื่อดังนายหัวไซนายสมพรหลงจินักข่าวอาวุโสและทีมงานลงพื้นที่เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้การผลิตมะม่วงเบาครบวงจรซึ่งจะเป็นศูนย์เรียนรู้การแปรรูปผลิตผลด้านการเกษตร ของนางอุไรวรรณหอมจันทร์หมู่ที่ 5 ตำบลสิบหม้ออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาพร้อมทั้งเยี่ยมชมสวนมะม่วงเบาหนึ่งเดียวของอำเภอสิงหนครที่ปลูกมายาวนานร่วม 30 ปีเพื่อช่วยกันประชาสัมพันธ์นำผลิตภัณฑ์แปรรูปมะม่วงเบาที่ได้การรับรองมาตรฐานคุณภาพ GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาออกเผยแพร่ให้คนทั่วประเทศรู้จักผ่านทุกช่องทางการสื่อสารติดตามข่าวได้เว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
ให้ผลผลิต ตอนนี้ราคาดีโลไม่ต่ำกว่า 30 บาทนะครับแต่ช่วงที่ออกเยอะๆจริงๆประมาณ 5 บาท 5 บาท 10 บาทตอนนี้ 30 บาทขึ้นนะครับเมื่อกี้ไปถามที่ร้านป้าติ้วบอกโลเท่าไหร่โลละ 35ตอนนี้ได้ราคาเพราะจริงๆแล้ว1ช่อเนี่ยก็ได้1โลนะครับถ้าเอา1ช่อได้1กิโลเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอันหนึ่งของพี่น้องชาว อำเภอสิงหนครเป็นมันชอบมะม่วงเบาชอบดินทราย น้ำขังก็ไม่ตายแต่ อย่าขังนานแล้วก็โดยธรรมชาติจริงๆเราปลูกแบบนี้เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้ แต่มันอาจจะไม่ให้ผลผลิตตามที่เราต้องการ แต่ถ้าหนึ่งเราไม่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่ฉีดยาไม่ฉีดอะไรนี่ก็ มันก็เป็น พูดว่าเป็นมะม่วงอินทรีย์ 100% เหมือนกันแล้วก็ขึ้นได้โดยไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ให้ผลผลิตได้แต่ถ้าเราดูแลบำรุงรักษาดีอันนี้จะให้ผลผลิตที่เยอะแล้วก็ทำเป็นเชิงพาณิชย์ได้นะครับมะม่วงเบาเรากินทั้งดิบได้กินสุกได้เอาไปปรุงอาหารได้โดยเฉพาะยำมะม่วงเบาน้ำพริกมะม่วงเบานี่อร่อยมากทำปัจจุบันเนี่ยจะมีแปรรูปเป็นน้ำมะม่วงเบาอันนี้ก็ ดื่มแล้วสดชื่นนะครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของป้าติ้วแมงโก้ได้อย.ด้วยแล้วนี่ได้อย.ด้วยนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนของสิงหนครที่นำมะม่วงเบานี่มาแปรรูปเป็นเจ้าแรกๆของสิงหนคร
นายกชิมไหมยัง
ชิมแล้วอร่อยเดี๋ยวชิมให้ดูอีกที
<laughs>
ที่นี่มีเป็นไงฮะ
เนี่ยรสเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามแล้วก็ใส่เกลือเค็มนิดๆก็สดชื่นนะครับ
นี่มีกี่ไร่ได้ที่สิงหนครเนี่ย
ข้อมูลนี้ผมไม่แน่ใจผมว่าไม่ต่ำกว่า 2,000 ไร่นะตรงนี้เพราะเป็น คือสิงหนครนั้นเดิมได้โดยสภาพภูมิประเทศโดยสภาพของอากาศโดยสภาพของดินที่ปลูกได้ดีก็มีหนึ่ง มะม่วงเบาสองมะม่วงหิมพานต์แล้วก็มะพร้าว แล้วก็ที่ขึ้นธรรมชาติคือต้นตาล <laughs> เนี่ยประมาณนี้อย่างอื่นไม่ได้ผล
ที่สนามบินก็คือจากที่นี่ใช่ไหม
จากเนี่ยสิงหนครเนี่ย
ที่แปรรูปมานะเพราะผมไปจะมาหาดใหญ่เมื่อไหร่เพื่อนก็จะสั่งทุกที
ใช่ใช่ คือ ที่หาดใหญ่มันมีแช่อิ่มมีดองแล้วก็ที่พิเศษก็คือเอาเมล็ดในม่วงเบาเนี่ยไปแช่อิ่มอร่อย
อืม
แต่ต้องมีวิธีการทำเพื่อไม่ให้มีรสฝาด
อืม
เนี่ยไปที่หาดใหญ่ทำได้ไปที่ร้านป้าติ้วแกบอกแกยังทำไม่ได้
<laughs>
<laughs> เนี่ยลองไปชิมเม็ดมะม่วงเบานะ นี่ก็โตขนาดนี้อาจจะโตกว่านี้หน่อย
อ่า
โตขนาดนี้นะครับ แล้วก็เปรี้ยวสกัดเนี่ยโหเปรี้ยวออกมา <laughs> ตอนเด็กๆก็มา จิ้มกับอะไรมะปรางหวานเนี่ยจะอร่อยกิน
เป็นสินค้าไอจีด้วยใช่ไหม
ฮะ
GI ครับ
GI
ไอจีไอ
<laughs> ไอ้เนี่ยเป็น GI ของสงขลาอีกอันหนึ่ง สงขลาเราก็มี GI มะม่วงเบา GI ไข่ครอบ GI ปลากระพง GI ส้มโอควนลังแล้วก็ GI ส้มจุกที่จะนะมี GI อยู่5ตัว
อืม
แล้วเรากำลังจะเอามะพร้าวน้ำหอมนี่เป็น
โอ้
GI กำลังนั่นอยู่ดำเนินการอยู่
อืม
เราจะได้เป็น อะไรเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่เป็นบ่งบอกทางภูมิศาสตร์
นี่เราไม่ต้องเสริมการปลูกเลยใช่ไหมส่งเสริมตลาดอย่างเดียว
ก็หนึ่งส่งเสริมตลาดและเราก็ดูแลคุณภาพเพราะตอนนี้มันจะมีแมลงนั่นมาเราต้องให้ความรู้เกษตรกรในการดูแลบำรุงต้นแล้วก็ดูแลพวกศัตรูพืชบ้าง
เสริมตลาดยังไงเราเสริมตลาดยังไงบ้าง
คือ ตลาดจริงตอนนี้ใครก็รู้จักหมดแล้วนะ <laughs> แต่นี่เราทำยังไงให้มันเพียงพอและทำไงให้ราคามันไม่ตกต่ำมากในช่วงที่มันออกผลผลิตเยอะก็ต้องแปรรูปแล้วก็เอาส่งเสริมการขายเพราะเดี๋ยวนี้การขายไม่เป็นไรขายออนไลน์ได้ ขายออนไลน์ได้รู้จักขายออนไลน์รับรองได้คนอยู่เชียงใหม่อยู่น่านอยู่อุบลอยู่จังหวัดเลยนี่ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ตลอดเวลาเราก็ส่งของได้ในนี้รวดเร็วทีนี้ต้องฝึกเจ้าของสวนเนี่ยให้รู้จักขายออนไลน์
อย่างนี้มันอยู่ได้กี่วันนะ ออกจากต้นแล้วมันถึงจะไม่นิ่มมากี่วัน
สักกี่วัน 3-4 วันได้ไหม
ถ้าเป็น มะม่วงเบา ถ้าเราตัดให้ติดก้านมันด้วยก็ประมาณ3 วันอยู่ได้
3 วัน
3 วันก็ทันพอดีนะ
ไม่เหี่ยว ครับ
มันยังกรอบอยู่มัน
ทันที่จะกินถ้าเราส่ง
ส่วนมากที่แม่ค้าที่มารับจากสวนนะครับเขาจะไปส่งแพ็คขึ้นกรุงเทพเนี่ยครับ
ยังกรอบ
แต่ว่าเขาจะไปกับรถรั้ววันเดียวก็ถึงแล้วครับ
อืม
ใช่ปัจจุบันภาคอีสานก็ปลูกเยอะนะเอาพันธุ์มะม่วงเบาจากเรานี่ไป เริ่มปลูกเยอะแต่ว่าคุณภาพจริงๆอะสู้ที่นี่ไม่ได้เพราะดินมันเป็นดินที่เหมาะที่ ม่วงเบาขึ้นเจริญเติบโตได้ให้รสชาติดีมันเป็นดินทราย
จะกรอบครับ
แต่ถ้ามันกรอบแต่ที่อื่นมันไม่กรอบที่นี่กรอบสกัดนี่ดังเลยกรอบเลย
<laughs>
แค่น้ำเกลือนั่นนะ
ตอนนี้ผลผลิตเนี่ย เพียงพอกับความต้องการของตลาดไหม
ส่วนของผมเนี่ยผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ
เลย
เอาทั้งปีออกทั้งปีเลยเหรอ
ทั้งผมของผมมีประมาณ 450 ต้น ผมจะทำเดือนละ 100 ต้น เวียนไปแบบนี้ทั้งปีครับ
ใช้สารเคมีช่วยให้มันออก
ใช้ไทโอยูเรียนะครับ
เซลยูเรีย คือถ้าเราปล่อยธรรมชาติมันก็ออกพร้อมกันราคาก็ไม่ดี
เท่าธรรมชาติใช่ครับออกต้นเดือนนี้
แต่ถ้าเนี่ยที่ก็วางแผนตอนนี้ที่กำลังเห็นอยู่เนี่ย
ใช่
อีก40วัน45วันก็เก็บขายได้อันนี้จะได้รวมประมาณเกือบ60 บาท
ใช่
60 ต้นหนึ่งก็ได้หลายสิบอ่ะ
กี่ตันได้ปีหนึ่งกี่ตันได้เนี่ย
ปีกี่ครั้งได้
ส่วนของผมนี้เฉลี่ย ทั้งหมดนะครับ 450 ต้นประมาณ 18-20 ตันต่อปีครับ
20 ตัน
ครับ
ตันหนึ่ง
20
30,000
เฉลี่ยครับ
เฉลี่ย 30,000
30,000
ใช่
40 ตัน 4 3 12
ก็ปีหนึ่ง500,000ได้
ครับ
มีรายได้ปีละ500,000
เฉลี่ยนะ กี่ไร่นี่400 กว่าต้นเนี่ย
รวมแล้วประมาณที่ต้นเป็นต้นมะม่วงนะครับประมาณ14 ไร่
14 ไร่
ประมาณนี้
14 ไร่ แล้วก็
ก็ เป็นเศรษฐีย่อยๆเหมือนกันนะ
พออยู่พอคิดครับ
ก็ยางขายทั่วไปโดยเฉพาะที่สนามบินหาดใหญ่ สนามบินหาดใหญ่ขนาดนี้ถุงประมาณสัก200-210 บาทได้ประมาณนี้นะครับเพิ่มมูลค่าขึ้นมา
ก็คือกินกับดิบ
กินดิบดิบนี่เอาไปยำได้
น้ำปลาหวาน ยำได้
เอาไปกินเป็นของทานเล่นได้มะม่วงน้ำปลาหวานได้ แล้วก็เอามาแปรรูปเป็นน้ำมะม่วงเบาได้เอามาแช่อิ่มได้เอามาดองได้เอามาอบแห้งได้แล้วมาทำน้ำพริกมะม่วง แห้งๆอ่ะน้ำพริกมะม่วงได้น้ำพริกมะม่วงก็ได้คือน้ำพริกมะม่วงมีสองอย่าง สดๆเอามาตำใส่กะปิสดๆแล้วกินเลยแล้วก็เอามาแบบใส่กระปุกแห้งแล้วเอาไปเก็บไว้ได้หลายวันก็อีกแบบหนึ่ง เนี่ยอันเนี้ยมีละอันเนี้ยเป็นที่นิยมเลยคนมาสงขลา ผ่านสนามบินก่อนจะขึ้นเครื่องจะซื้อติดไม้ติดมือไปฝากกันเยอะมากครับ ได้เอาไปแปรรูปได้แต่ถ้าพ้นจากนี้ไอ้กะลามันจะแข็งนั้นต้องเป็นมะม่วงสุกแล้วมะม่วงสุกก็เอาไปทำแยมได้เอาไปทำน้ำมะม่วงได้ทำแยมได้นะครับ อันนี้ก็อีกประมาณสัก15 วันเอาไปขายได้แล้วเอาไปขายได้ครับ
อันนี้เท่ากับว่าเป็นมะม่วงหลงฤดูไหมถ้าให้ดู
ไม่เป็นมะม่วงตั้งใจให้มันออก
นอก เขาเรียกว่าทำนอกฤดู
นอกฤดูตั้งใจให้มันออกใช้ตัวเร่งนี่มันจะไม่พร้อมกันนี่กำลังออกเป็นก็เรียกเป็นหัวแมงวันเล็กๆอันไหนกำลังนั่นหัวแมงวันแต่นี่ออกมาก่อนแล้วเกือบ2 เดือนไอ้นี่เพิ่งแทงดอกช่อแล้วก็ออกมาเป็นกลุ่มเล็กๆ ไอ้อันนี้ก็สิ้นเดือนนี้ก็ต้นเดือนหน้าเอาไปขายได้เอาไปแปรรูปได้ ช่วงนี้โลละ35 บาท40 บาทละ40 บาท ม่วงเบา
ก็อยากเชิญชวนนะคะ วันนี้มาถึงสวนเลยขอบคุณท่านนายกค่ะ
ครับ
ที่มา
โอ้
ค่ะ บุกถึงสวนเลย
นี่
พ่อหยัดพ่อหยัด
วันนี้ ค่ะ อันนี้ที่ป้าติ้วถืออยู่นี่เป็นแปรรูปแล้วนะคะ อันนี้ที่ท่านนายกก็คือ
สดสด
สดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์
คือเราทำแปรรูปมานานยังไหม
10 ปี
10 ปี
ครับ ตั้งแต่เริ่มปี58ตอนนั้นมะม่วงโลบาท52 บาท
อ๋อ
ค่ะทำมาตั้งแต่
ทำอะไรบ้างฮะ
ก็เป็นน้ำมะม่วง เป็นมะม่วงแช่อิ่ม ค่ะ เป็นดองเกลือเป็นน้ำพริกมะม่วง
ครับ
เป็นน้ำมะม่วง ค่ะ แล้วก็เป็น
อบแห้ง
อบแห้งค่ะ
แล้วขายที่ไหนบ้างครับ
ขายทั่วไป ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ขายออนไลน์ด้วย
ตอนนี้ค่ะ
ไปทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศค่ะ
เพจอะไรฮะเพจ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
อะไร
ไป
มีไลน์มีเพจป้าติ้วแมงโก้ค่ะกดเข้าไปก็เจอเลย
อืม อืม
ต่อเดือนที่เราขายได้สักกี่ชิ้นได้
เดือนหนึ่งถ้าขายอยู่ณที่กลุ่มไม่ไปไหนนะคะ ก็ประมาณ2,000 ถึง 50,000
2,000 ถึง 50,000บาท
ประมาณนั้นแต่ถ้าออกบูธก็เกิน
คือเราผลิตกำลังการผลิตเราประมาณสักเท่าไหร่
ก็แล้วแต่ออเดอร์ค่ะ
ไปแช่อิ่ม
แล้วแต่ออเดอร์ค่ะ
ตามออเดอร์เลย
ตามออเดอร์
ผลิตไม่ทันก็เอาชาวบ้านมาช่วย
ช่วยน้องมีน้องช่วยค่ะ
สมาชิกกลุ่มมีสมาชิก
อ๋อมีสมาชิก
สมาชิก 20
20 คนสมาชิกเอามาแบ่งกัน
ค่ะ ไม่รวมค่ะ
อันนี้เราได้อย.นานยัง
อย.เมื่อปี60
ได้อย.ปี 60อันนี้ได้มาตรฐานเลยนะ
ค่ะ สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวที่มีอย.นะคะ ค่ะ มีม่วงดองเกลือ
มีอันนี้อันไหนนะ
มีแช่
ม่วง
เจียอิ่มดอง
อิ่ม
ม่วงดองเกลืออันนี้
เกลือ
ค่ะ
ได้อย.
ค่ะ แล้วก็แช่อิ่มแล้วก็แช่อิ่มเบากับพิมเสน
แช่อิ่ม
นะคะ แล้วก็อบแห้ง
มีมะม่วงเบาม่วงมีพิมเสนอันนี้ก็ได้
แล้วก็อบแห้ง
อบแห้ง
ค่ะ มีอย.
อย.เหมือนกันอย.
เรียบร้อย
มันแห้ง
แล้วเนี่ย
แล้วก็มี GI อะไรเรียบร้อย น้ำพริกยังไม่ได้ เพราะว่าเราขอลงเรือนไม่ได้
อันนี้ อ๋อน้ำพริกยังไม่ได้อย.
ตัวนี้ ยังไม่ได้ค่ะ
ได้อย.คือนี่นี่แล้วก็นี่อย.
สี่ตัว
แต่อันนี้ได้ GI
GI ค่ะ
นี่ได้ GI
GI ของเราเป็นกลุ่มแรกที่ได้
อันนี้ GI
GI
GI โอเค
ขอบคุณท่านมาก
ก็ อย่าลืมนะครับมาสงขลาก็แวะมาสิงหนครมากอยเลยมาสิงหนครมาอุดหนุนมะม่วงเบาของ
ป้าติ้ว
ป้าติ้วแมงโก้
ค่ะ
นะครับมีผลิตภัณฑ์
ยอป้าติ้วค่ะ
แปรรูปจากมะม่วงเบาหลากหลายทั้งดองเกลือทั้งแช่อิ่มทั้งอบแห้งแล้วก็
น้ำพริก
น้ำมะม่วงเบานะครับแล้วก็มะม่วงเบาสดๆก็มีเอาผลส่วนก็
ผลสดก็ไล่โมลิโตค่ะ
ไล่โมริโต
นี่
ต้องไล่โมลิโต
น้ำปลาหวานเอามาจิ้ม
น้ำปลาหวานค่ะ
สุดยอด สุดยอดสุดยอด
ชิม